บำรุงผมให้เงางามด้วยมะเขือเปราะ ใครที่ต้องการบำรุงผมไม่ให้แห้งแข็งกระด้าง หรือต้องการบำรุงรากผมให้แข็งแรง แนะนำสูตรนี้เลยค่ะ แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ หั่นมะเขือเปราะนะคะ เป็นซีกๆนำมาทาบริเวณหนังศีรษะให้ทั่วเลย ใช้เวลาหมักประมาณ 10-15 นาที ล้างออกด้วยแชมพูอ่อนๆ น้ำจากตัวมะเขือเปราะจะซึมเข้าไปนะคะบำรุงผมแล้วก็รากผมให้แข็งแรง คนที่มีปัญหาเรื่องผมร่วงผมน้อย สูตรนี้จะช่วยกระตุ้นให้ผมเรางอกขึ้น แล้วก็ให้ผมยาวไวขึ้น คนไหนที่ชอบทานมะเขือเปราะเรามาดูรสยาก่อนตัวนี้นะคะ จะออกทางรสยาหวานขมเล็กน้อยฤทธิ์ยาของเขาจะออกไปทางเย็น เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเหมาะกับคนที่มีปัญหาน้ำตาลในเลือดสูงเป็นเบาหวานบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรงนะคะบำรุงหัวใจ ข้อควรระวังในการทานมะเขือเปราะนะระวังในคนป่วยนะคะที่มีปัญหาเรื่องของเกาต์นะคะรูมาตอยด์หรือพวกไตนะเพราะว่าตัวเนี้ยจะมีแคลเซียมแล้วก็โพแทสเซียมค่อนข้างที่จะสูงนะคะ มันอาจจะกระตุ้นให้เกิดยูริกในเลือดสูงได้ ไม่ต้องทานบ่อย ตัวมะเขือเปราะค่ะทานแบบสุกเท่านั้น ถ้าเราทานแบบดิบเนี่ยมันจะทำให้ท้องอืดถ่ายยาก แล้วก็ทำให้เกิดลมในท้องเยอะนะอาการกรดไหลย้อนอาจจะกำเริบขึ้นได้